โอ้สี่ห้าวันนี้ได้แดวูแล้วฮะ ตู้หนึ่ง
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน
วันนี้ยาวนะมีตู้
และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถเลยครับ
จัดเฉพาะพ่วงมาด้วยฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนที่ สี่สิบห้าหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ สุไหงโกลกและ Padang Besar ครับแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ตู้จัดเฉพาะไป หาดใหญ่ฮะ